พี่เอาผมไปเปรียบเทียบกับมันได้ไหม ผมกับเน็ตไม่เหมือนกัน
ต่อไปมึงจะเป็นยังไงใครจะรู้ แกมาทำอะไรอีก
ยังไม่หายโกรธผมอ่ะ
เห็นนอกเรื่อง พี่ถามว่าแกมาทำอะไร
ผมมาขอโทษพี่ไง ผมผิดไปแล้วพี่
อย่าพูดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เลย มีอะไรก็รีบพูดมา อย่าเสียเวลา
คือว่า ช่วงนี้กระเป๋าตังค์เป็นแบนนะพี่ แล้ว
จะมายืมเงินใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่ให้ยืม
พี่แยกแยะหน่อยได้ไหม เรื่องที่พี่โกรธผมผมมาขอโทษเรื่องได้ไง
แยกแยะเหรอ พี่จะบอกอะไรให้นะเอก ถ้าวันนี้แกยืมเงินพี่ไป อีกหน่อย แกกับพี่อาจจะได้ตัดพี่ตัดน้องกัน ถึงตอนนั้น เราอาจจะเป็นไม่ได้แม้กระทั่งเพื่อนนะเว้ย
พ่อผมมีเลือดค้างในสมอง ต้องใช้เงินผ่าตัดสองแสน ผมไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆพี่ หรือว่า ช่วยผมสักครั้งนะ ไม่งั้นพี่ก็ทำสัญญากู้ออกมาก็ได้ เดี๋ยวผมเซ็นให้พี่ ไว้เงินเดือนผมออก ผมจะรีบมาคืนพี่แล้วกัน พูดเลยหน่อยดิพี่ ตกลงจะให้ยืมหรือไม่ยืมเนี่ย หรือว่าเป็นใบ้ไปแล้ว
จะเสียงดังทำไมวะ พี่ถามหน่อยนะ ถ้าวันนี้พี่เอาเงินให้แกยืม แล้วแกจะไปหาเงินที่ไหนมาคืนพี่ ฮะ
นี่เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วพี่ เงินแค่นี้ พี่ให้ผมยืมไม่ได้เหรอ
ถ้าแกไม่มีของมาวางมัดจำ เงินนี้พี่ให้แกยืมไม่ได้
นี่เราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เงินแค่นี้ต้องเอาของวางมัดจำด้วยเหรอหรือว่าพี่ไม่ไว้ใจผม
พี่ไม่ใช่ไม่ไว้ใจแกนะเว้ย แกจำได้ไหม เมื่อก่อนไอ้เน็ตกับพี่ ต้องตัดพี่ตัดน้องกัน ไม่ใช่เป็นเพราะเงินอ่ะ หรือว่าแกจะตัดพี่ตัดน้องมาในเน็ตไปอีกคน
นี่พี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไง พี่เพิ่งรู้จักกับไอ้เน็ตกี่ปี แต่ผมกับพี่ เราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะพี่
ไม่รู้แหละ ถ้าไม่มีของมาวางมัดจำให้พี่ ยังไงเงินนี้ก็ไม่มีให้ยืม
เอ อาร์ ก็จะเอาของมาวางมัดจำ ผมถามหน่อยนะพี่ มันจำเป็นไหม พี่กับผมเราเป็นพี่น้องที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่หรอ เงินแค่นี้แค่สัญญามัดใจไม่ได้ไง
สัญญามัดใจกันเหรอ เมื่อก่อนไอ้เน็ตมันก็ใช้สัญญามัดใจ และสุดท้ายเป็นไงล่ะ มัดใจจนตัดขาดกันไปเลยไหมล่ะ
พี่เอาผมไปเปรียบเทียบกับมันได้ไหม ผมกับเน็ตไม่เหมือนกัน
ต่อไปมึงจะเป็นยังไงใครจะรู้
โอเค พี่ไม่ให้ยืมใช่ไหม งั้นผมไม่ยืมก็ได้ งั้นต่อไปถ้าพี่มีเรื่องเดือดร้อนเลย พี่ไม่ต้องมาหาผมแล้วกัน
ถ้าแกจะเดินออกไป ต่อไปนี้ แกกับพี่ก็ไม่ต้องรู้จักกันอีก
ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักดีวะพี่ จะรู้จักพี่ไปทำไม ผมมีเรื่องเดือดร้อน พี่ยังช่วยอะไรไม่ได้เลย
หยุดได้นะ แกหันมาแล้วฟังพี่ให้ดี เงินนี้ยังไงพี่ก็ให้แกยืมไม่ได้ ถ้าแกไม่มีของมาวางมัดจำให้พี่ ไม่ใช่ว่าพี่อยากให้แกเอาของมาวางมัดจำ หรืออยากได้ของของแกหรอกนะเว้ย แต่เป็นเพราะว่าแกยืมเงินกับพี่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการตัดความสัมพันธ์ระหว่างเรา หวังว่าแกคงเข้าใจในสิ่งที่พี่พูดนะ ตัวอย่างก็มีให้เห็น ตอนไหนเน้นมายืมเงินกับพี่ แกยังจำได้ไหม มีอะไรอย่างนี้
พี่พิง ช่วงนี้ผมช็อตอ่ะ พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมไหม
มีสิวะ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เยอะหรอกพี่ ห้าหมื่น ถ้าเงินผมออก ผมจะรีบคืนให้พี่เลย
จริงหรือเปล่า กูเห็นมาเยอะแล้วไอ้ประเภทเนี้ย แบบเงินออกแล้วจะคืนทันทีอ่ะ มีอะไรมามัดจำวะ หรือว่าจะมายืมแบบปากเปล่า
เออว่ะ ไอ้เอกพูดมันก็จริงนะเว้ย มึงมีอะไรมัดจำให้พี่ป่ะ
ผมไม่มีอะไรมัดจำให้พี่หรอก มีแค่ใจนี่แหละ สัญญาใจไงพี่
สัญญาใจงั้นอ่ะ ก็ได้ พี่ถือว่ามึงเป็นน้องพี่นะเว้ย พี่ถึงให้ยืม
ครับพี่
เออเน็ต เงินที่ยืมพี่ไปควรคืนได้แล้วมั้ง นี่จะปีนึงแล้วนะเว้ย
อะไรของพี่เนี่ย เงินแค่ห้าหมื่น เคี่ยวผมไม่มีปัญญาคืนหรอ หรือพี่กลัวผมไม่คืน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยเน็ต พี่ไม่ได้กลัวนะเว้ย ถ้าพี่กลัว พี่ไม่ยืมให้มึงหรอก แต่ตอนที่มึงมายืมมึงบอกถ้าเงินมึงออก แล้วมึงจะรีบมาคืน มันจะปีหนึ่งแล้วนะเว้ย เงินมึงยังไม่ออกเลยยังไงวะ
เงินผมออกก็ต้องกินต้องใช้เปล่าวะพี่
แล้วมึงมารับปากกูทำไม ว่าถ้าเงินมึงออกแล้วมึงจะรีบมาคืน
ๆไอพี่ใจเย็น
รีบของมึงนี่มันรีบแค่ไหนวะ นี่จะปีหนึ่งแล้วนะเว้ย กูไม่เห็นมึงจะรีบอะไรเลย สัญญาใจของมึงนี่มันใช้ไม่ได้เลยว่ะเน็ต
ถ้าพี่จะพูดขนาดนี้นะ ผมกับพี่ก็ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลยดีกว่า ส่วนเรื่องเงิน เดี๋ยวผมจะหามาคืนให้เอง
เน็ตใจเย็นเน็ต เน็ต
แม้กระทั่งตอนนี้มันยังไม่คืนให้พี่เลย นี่ก็จะสามปีแล้ว ทีนี้แกคงเข้าใจสินะ ว่าทำไมพี่ถึงไม่ให้แกยืม เพราะยืมแล้วมันทวงยาก คนยืมเงินส่วนมากก็จบไม่สวยทั้งนั้นแหละ ไม่ทะเลาะกันก็เกลียดกัน หรือตัดขาดกันไปเลย เอาเป็นว่าเงินนี้พี่ให้แกยืมไม่ได้ แต่ค่าผ่าตัดของพ่อแก จะพี่รับผิดชอบเอง ที่ไม่ให้แกยืม เพราะพี่ไม่อยากเสียน้องดีๆอย่างแกไปอีกคนว่ะ เรื่องของเราก็คือเรื่องของเรา แต่ในเรื่องของพ่อ อย่าเอามาเกี่ยวกัน รีบไปโรงพยาบาลได้ละเดี๋ยวพี่ตามไป ส่วนค่าผ่าตัดของพ่อแก เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จ่าย ขอแค่พ่อแกไม่เป็นไรก็พอ